ครับ หนึ่งคันนะครับ หนึ่งคันกับ เกียร์ CVT รถแท็กซี่นะครับรถทำมาหากินรถมีค่างวด กับอาการ วิ่งได้เกียร์เดียว วิ่งได้แค่เกียร์3เกียร์เดียวนะครับออกตัวได้ตีนปลายวิ่งไม่ออก นะครับขณะวิ่งเร็วๆวิ่งไม่ออกวิ่งได้แค่เกียร์3เกียร์เดียว กับงานผ่าพิสูจน์นะครับ พิสูจน์เพื่อแก้อาการ วิ่ง 320,000 กิโลเมตร นะครับคันนี้ มายกออกมาดูนะครับอะไร ยกหม้อดิ โอเคเกียร์มีการกระตุกนะครับ เกียร์มีการกระตุกสังเกตได้นะครับจากฟัน ผ้าคลัตช์จะมีการล้ม คือเกียร์กระตุก ครับ คันนี้แก้อาการ เกียร์หนึ่งวิ่งได้ปกติ นะครับ วิ่งถึงแค่1 2 3เกียร์4 5 6 7หายนะครับแก้กันไป กับเวลาเร่งด่วนนะครับภายใน1วันจบ งบคันนี้ใช้งบประมาณ 15,000 บาท นะครับเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อย รับกันยาวๆนะครับ1ปี หรือ 30,000 กิโลเมตร กับ CVT งานด่วนงานเร็วครับรถทำมาหากิน CVT เสียสามารถซ่อมตามอาการได้นะครับ ลูกปืนแตกสายพานขาด หรืออาการวาล์วบอดี้เสียชุดคลัตช์หมด วิ่งลื่นวิ่งสะดุดวิ่งไม่ออก วิ่งวิ่งจอดจอดนะครับหลายอาการมากมาย มีปัญหาเร่งด่วนนะครับงานด่วนงานเร็วจัดการให้